Oh my God, I can't believe you caught me on the phone.
สวัสดีครับซาเล้งนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระนะครับ แล้วก็ถ่ายซีรีส์นะครับผม แล้วก็เป็นพระเอกลิเกด้วย วันนี้ก็มาโรงพยาบาลไอดีนะครับ มาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับจมูกนะครับผม แล้วก็โครงหน้าที่อยากทำนะครับ เพราะว่าแก้จมูกมาสองรอบแล้ว แล้วรู้สึกว่าปลายมันตกลง ก็เลยอยากให้คุณหมอแก้ให้ปลายมันเชิดขึ้นครับผม แล้วก็เก็บปีกจมูกด้วย ส่วนโครงหน้าเนี่ยครับผมรู้สึกว่าโหนกตัวเองมันสูงไป แล้วก็กรามยังไม่ค่อยชัด ส่วนคางก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ก็เลยจะให้คุณหมอปรับเรื่องโครงหน้าด้วยครับ พอเจอคุณหมอนะครับผมก็เปิดเล็บให้คุณหมอดู คุณหมอก็ดูเล็บที่ผมส่งไป แล้วก็ดูจากทีสแกนว่าควรปรับตรงไหน แล้วก็ควรแก้ตรงไหนให้มันตรงเล็บที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด จะเป็นยังไงก็เราติดตามชมกันนะครับผม บ๊ายบาย
Like this, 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 kiss like this, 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 this.
ครับผมวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันที่เล้งจะได้ผ่าตัดนะครับ ก็ได้ดีไซน์หน้าหมดแล้วนะครับ ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง วันนี้ส่วนใบหน้าเล้งก็จะได้ทุบโหนกนะครับผมส่วนคางกับกรามนะครับ ก็จะทำให้มันเสมอแล้วก็เป๊ะขึ้นครับ ก็ยังเหลือความคมของกรามอยู่ครับผมส่วนจมูกนะครับ คุณหมอก็ตัดสินใจว่าจะไม่ตัดปีกจมูกให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ยกจมูกไปแล้ว ปีกมันก็จะดูเล็กลงนะครับ แล้วก็คุณหมอไม่อยากให้มีแผลบนใบหน้าด้วยนะครับ ส่วนปลายจมูกนะครับเล้งก็ใช้กระดูกซี่โครงของตัวเองได้ครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับทุกคนวันนี้ <laughs> จะได้มาถึงวันที่จะต้องผ่าตัดแล้วครับ แล้วตอนนี้เล้งก็จะได้เข้าไปผ่าตัดแล้วนะครับพี่ลาบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งถึงที่เลยจนเล้งหลับไปเลยนะครับผมบ๊ายบาย ผมจริงแล้วทุกคน ครับผมตอนนี้ก็ครบสามเดือนแล้ว ผมรู้สึกว่าหน้าตัวเองยุบลงมากๆครับผม เวลาถ่ายรูปตรงไหนก็มีโครงหน้าที่เรียวขึ้น แล้วก็เป๊ะขึ้นครับ happy มากๆเลยครับผม feedback จากคนรอบข้างก็ชมครับผมกลับมาก็ชื่นชมเลยว่าหน้าเป๊ะขึ้นดีขึ้นหล่อขึ้นครับผมใครที่อยากสวยอยากหล่อเหมือนเล้งนะครับผมจะบอกว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับรีวิวเยอะมากนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับใครไม่มั่นใจตรงไหนก็สามารถไปปรึกษาไอดีได้เลยนะ ใครที่อยากศัลยกรรมที่เกาหลีโรงพยาบาล ไอ ดี นะครับ จะบอกว่าโรงพยาบาล ไอ ดี มีงานปรึกษาที่ไทยด้วยนะครับ ที่จะจัดขึ้นเป็นรายเดือน ใครที่อยากปรึกษาที่ไทยก่อนบินนะครับ สามารถทักไปที่โรงพยาบาล ไอ ดี ได้เลย จะบอกว่าศัลยกรรมที่ ไอ ดี กลับมาสวยหล่อทุกคนแน่นอนครับ
Maybe all this time I've lied. Maybe I just never tried.